สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft นะครับโหนี่คือโรงพยาบาลที่รับผู้ป่วยโควิดนะท่านผู้ชมโอ้ครั้งที่แล้วโอ้โหดูสิครับคนต่อคิวกันเพียบเลยนะมีน้องๆให้พี่อู๊ดให้สร้างโน่นสร้างนี่ก็จะพยายามทยอยสร้างนะบางคนบอกว่าอยากให้สร้างรีสอร์ทเพิ่มอีกหลังเดียวไม่พอนะโอเคเดี๋ยวสร้างให้ทีหลัง แล้วก็มีบางคนก็บอกว่าอยากให้พี่อู๊ดสร้างสวนสัตว์ กลางทะเลเออควรจะมีสัตว์แบบว่าสัตว์บกด้วยนะฮะเรามีสัตว์น้ำมีปลาแล้วใช่ไหม นี่มีปลาแล้วนะโอ้โห ยังอยู่ครบไหมเนี่ยปลาเนี่ยอยู่ครบนะฮะก็อยากให้สร้าง สัตว์บกด้วยนะฮะก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากจะสร้างเลยใช่ไหม ให้มันอยู่กลางทะเลเลยดีไหมนี่เดี๋ยวก่อนทำทางเดินไปก่อนนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหสวนสัตว์นะท่านโอ้สวนสัตว์กลางทะเลมีทางเดินด้วยอ่ะ มา ทางเดินไปสวนสัตว์ ผ่านโรงพยาบาลฮะ แล้วก็ผ่านสนามบินของทหารด้วยโอ้ จะตกไหมเนี่ยจะตกทะเลไหมเนี่ย โอเคนะ อ่ะอันนี้เป็นทางเชื่อมมาเลยนะ นี่ อ่าอันนี้เป็นบ่อน้ำนะตกลงไปก็โดนฉลามกินแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวเราทำทางออกสู่ทะเลนะฮะไปเที่ยวสวนสัตว์ได้นะฮะเพราะอันนี้คือ Ocean World นะ Ocean World มีทุกอย่างนะ มีสัตว์น้ำมีสวนสัตว์มีโรงพยาบาลมีรีสอร์ทที่พักมีร้านอาหารนะฮะมีจุดถ่ายรูปมีครบหมดเลยโอเคนะ เอาละจุดนี้เป็นจุดโหนี่คือฉลาม จุดนี้เป็นจุดที่เราจะเข้าไปยังสวนสัตว์กลางทะเลนะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นทางเดินนะฮะทางเดินเข้าไป ปูหินอ่อนอย่างดี อ่า โอ้โห เดี๋ยวเราทำ สัตว์กินพืชก่อนไหม เป็นโซนสัตว์กินพืชก่อนเนาะท่านผู้ชมฮะ โอเคเอาละเดี๋ยวเราต้อง ปูด้วยอะไร มันต้องปูด้วยดินใช่ไหมล่ะเนาะมันจะได้ปลูกพืชได้ ดีไหมดีไหม เออ สัตว์มันต้องเดินบนดินฮะเท้าจะได้ไม่เจ็บโอเคนะ เอาละก็ นี่ไง โอ้ยผิดแล้วครับโอเค ประมาณเท่าไหร่ดีหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขนาดห้าคูณห้าบล็อกได้ไหม สัตว์แต่ละชนิดโอ้ เล็กไปนะใช่ไหม อ้าว เจ็ดคูณเจ็ดดีกว่า โอเคไหม อ่านะ อันนี้คือสัตว์แต่ละชนิดนะฮะ ดีป่ะ เจ็ดคูณเจ็ดเนาะ แล้วก็เว้น เว้นเป็นช่อง อ่า แบบนี้เนาะ เออ นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะฮะ อ่า ประมาณ เจ็ดคูณเจ็ดแล้วกัน เพราะสัตว์จะได้อยู่แบบสบายนะ เท้าไม่เจ็บ เดินบนดิน แต่ถ้าเดินบนหินเท้าเจ็บได้ โอเคไหม มันสามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะ ถ้าใช้ดินปูนะ นี่ไหม สวนสัตว์ เอาละ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค สำหรับคนที่จะให้กำลังใจพี่อู๊ดก็ใช้วิธีการกดไลค์ให้นะฮะ เป็นการให้กำลังใจอย่างหนึ่งนะ ในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน แล้วก็อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์นะ ส่วนคนที่มาดูครั้งแรก ก็กดติดตามไปแล้วกัน กดติดตามด้วยกดไลค์ด้วย คนที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามซ้ำนะฮะ คลิปของพี่อู๊ดก็จะออกประมาณจันทร์พุธศุกร์เสาร์ นี่ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะ ในช่อง นี้นะฮะ ส่วนอีกช่องหนึ่งเป็นการเอาชีวิตรอด นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะ ช่องจุ๊บทีวีไปดูได้ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะ การเอาชีวิตรอดของพี่อู๊ดนะ ตอนนี้เป็น ซีรีส์ใหม่แล้วชื่อว่า เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะ เอ้า โอ้โห ได้สัตว์กี่ชนิดเนี้ย สี่ชนิดแล้ว ท่านผู้ชมฮะ วันนี้เอาสักกี่ชนิดดีสวนสัตว์ โอ้โห เอาสักหกชนิดดีไหม โอ้โห ครบไปเนี้ย หนึ่งสองสาม สี่ห้าโอ้เจ็ดสิ เจ็ดคูณเจ็ด โอเคนะ เสียเวลาปูพื้นหน่อย <laughs> ไม่ว่ากันนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะทำสัตว์หกชนิดก่อนนะ ค่อยขยายไปทีหลังมันจะช้านะท่านผู้ชม เอาละ อ่าเราก็จะต่อออกทะเลไปเรื่อยๆนะ อ่า วันนี้จะมีสัตว์ทั้งหมดหกชนิดนะฮะ เป็นสัตว์ สัตว์กินพืชใช่ไหม อ่า ส่วนสัตว์กินเนื้อนั้น เดี๋ยวต่อเติมทีหลังนะฮะ เอาทีละอย่างก่อน เอาสัตว์กินพืชก่อน อ่า นี่ไง แล้วเราก็จะตกแต่งด้วย ให้สวนสัตว์น่าเข้าชมนะฮะ มีการปลูกพืช ในสวนสัตว์ เฮ้ยมันทำไมเบิ้ล <laughs> เอาละ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะตอนนี้เราปูพื้นดินเรียบร้อยแล้วเอาต่อไปทำกรงทำกรง กรงอยู่ไหนครับกรง กรงนะไม่ไม่ใช่คอกนะกรงนะกรงนี่ไง ได้กรงแล้วอ่า เอานะเป็นกรง นี่ โอเคไหม เอาละ ดังนั้นความสูงของบล็อกก็ไม่จำเป็นต้องสูงมากนะเพราะว่า สัตว์กินเนื้อนั้น มันคงจะกระโดดข้ามไม่ได้หรอกใช่ไหมอ่ะสัตว์กินพืชนะแต่ถ้าเป็นเสือ เสือดาวเสือโคร่งมันกระโดดได้ก็ต้อง เพิ่มความสูงให้กับ กรง แต่ถ้าเป็นสัตว์กินพืชอ่ะ ไม่จำเป็นต้องสูงมาก ความสูงบล็อกเดียวก็ได้แล้วนะ นี่เห็นไหม อ่า นี่ไง โอเคทำต่อทำต่อเดี๋ยวจะเสียเวลารีบทำเลยนะ อ่าคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกๆก็กลับไปดูได้น้องๆดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็กลับไปดูคลิปแรกๆของพี่อู๊ดได้เลย นี่ไง เดี๋ยวก่อน ทำกรงก่อนนะฮะ ส่วนจะเป็นสัตว์ประเภทอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่าโอ้โห เฮ้ยเริ่มเริ่มสวย สวนสัตว์กลางทะเล ไม่แน่ใจว่าพี่อู๊ดเคยทำไปยัง <laughs> คลิปเยอะมากๆนะใน Survivalcraft เนี่ยเยอะมากๆเลยถามว่า minecraft มีไหมมีนะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ New World ก็มี Roblox ก็มีเมื่อก่อนเล่นแต่ Roblox ในนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะฮะ โอเค อ้าวได้แล้วได้แล้ว นี่ไง สัตว์หกชนิดนะฮะสัตว์หกชนิด ชนิดแรกเป็นอะไรเวลาเข้ามานะฮะเดี๋ยวก่อนดูไข่ก่อนฮะ นกใช่ไหม หมูป่าแล้วกัน โอเคไหม หมูป่าก่อนเลย นี่ เอ้ยโอ้โหนึกว่าค้างนะตกใจมาเลย โอเค ในกรงหมูป่าก็มี พืชอยู่ด้วยนะนั่นก็คืออะไรฮะ เมล็ดฟักทองตามมือ <laughs> ฟักทองนะท่านผู้ชมปลูกไปเลย นี่ อ่าปลูกฟักทองเพราะว่าหมูป่าชอบกินฟักทองใช่ไหมปลูกไปเลยพรวนดินหน่อย พรวนดินหน่อยนะ เออ นี่ เฮ้ย พรวนดิน <laughs> เฮ้ย อะไร พรวน พรวนไม่ได้นะ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันฮะ ปลูกฟักทอง ให้มันนะฮะ เพราะว่าหมูป่าชอบกินฟักทอง เห็นไหม นี่ อ่า สัตว์ชนิดที่สองจะเป็นอะไรครับท่านผู้ชม มาดู มาดูกันก่อน โอ้โห อันนี้เป็นกระทิงนะ นี่ กระทิง กระทิงสี ดำ กระทิงสีน้ำตาลก็มี นี่ โอ้โห กี่ตัวดี ประมาณสามตัวนะ สี่ตัวจะแน่นไป เพราะตัวมันใหญ่นะ โอเค ที่กระทิงนี้ปลูกอะไรดี ปลูกหญ้าดีไหม ปลูกหญ้าดีกว่า ไหนเอ่ย หญ้า หญ้า ใช่ไหม ใช่ปะ ปลูกได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ ปลูกได้อยู่ไหม โอเค นี่ไง นี่ นี่ กินได้เลย เอ้า <laughs> ปลูกหญ้ากัน ปลูกหญ้ากัน อุ้ย ผิดเลย ตรงนี้ต้องเป็นกรง เฮ้ย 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 เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก มาตรงนี้ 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 เดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวตกน้ำ ไม่ดี ไม่ดี เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จะตก นี่ ปิดก่อน โอเคนะฮะ ปลูกหญ้าแล้วต่อไปเป็นสัตว์อะไรต่อท่านผู้ชม มา ดูต่อนะฮะ บอกก่อนนะว่าปลาวาฬไม่มีไข่นะฮะ ปลาวาฬเสือขาว แล้วก็สัตว์ที่หายากที่สุดก็คือวัวขาวใช่ไหม วัวขาวกระทิงขาวนั่นแหละ มันไม่มีเลยนะ โอเค เมื่อกี้อะไรนะ อ่า ปึ๊บ หมาป่า หมี ไม่เอา ม้าดีไหม เอาม้า ม้านะท่านผู้ชมฮะ อ่า นี่ คอกนี้เป็นม้านะฮะ ตรงม้าก็ปลูกอะไร ปลูกหญ้าไหม ปลูกอย่างอื่นบ้างนะ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวก่อนนะ ประดับประดาด้วยอะไร ม้าปลูก ปลูกดอกไม้ก็ดีไหมนะ <laughs> มันเข้าไหม ดอกไม้กับม้า เออ มันก็พอใช้ได้นะ อ่า นี่ ปลูกกุหลาบเลย นี่ อ่า ประมาณนี้นะ เพื่อความสวยงามเนี่ย เริ่มสวย เริ่มสวย เอานะฮะ อ่ะ ตรงคอกหมูป่ามีต้นไม้หน่อย ต้นไม้ ต้นไม้ ใช่ไหม ต้นอ่อนใช่ไหม ต้นอ่อนต้นไม้นะ เออ นี่ ไม่รู้ว่ามันจะโตเปล่า น่าจะโตอยู่นะ ปลูกไปเลย นี่นะฮะ สองต้น ตรงนี้ด้วยปลูกต้นไม้หน่อย ตรงนี้จะเป็นสัตว์อะไรดีฮะท่านผู้ชมฮะ ม้าไปแล้วนะ สัตว์ต่อไปเป็นอะไร เฮ้ยม้าขาวเอาม้าขาวโอ้ย ท่านผู้ชมโตเลยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเออเลยเลยโอ้โห ท่านผู้ชมว่าต้นไม้โตเลยนะ สวนสัตว์ที่นี่โตเร็วจริงๆนะต้นไม้โอเค ร่มรื่นเลยร่มรื่นเลยโอ้โห ดูสิส่วนต้นข้างนั้นตายไปเลยนะเพราะว่าอยู่ใกล้กันเกินต้นไม้แห้งไปเลยเห็นไหมนี่ โอเค โอ้โหต้นอะไรวะ ไม่โตเร็วจัง อ่าตรงนี้บ้างปลูกตรงนี้บ้าง นี่นะฮะ เดี๋ยวก็โตแป๊บเดียวโตเลยนะฮะต้นไม้อันนี้เอาอะไรดีเดี๋ยวก่อนม้ามีสามตัวม้าขาวด้วย นี่เห็นไหม อ่าอันนี้เป็นอะไรหรืออะไรเงี้ย อูฐอูฐด้วยไหมอูฐด้วยนะ อูฐนะ อูฐอูฐกี่ตัวตัวใหญ่สองตัวพอเนาะ อ่าอูฐนะเออ โอ้โห ต้นไม้สวนสัตว์เราร่มรื่นเหลือเกินนะท่านผู้ชมฮะ อ่านะ ถัดไปเป็นยีราฟนะยีราฟ ยีราฟอุ้ยอุ้ยมันจะอยู่ได้ปะวะ ยีราฟต้นไม้ โอ้โหพอดีเลย <laughs> ยีราฟกี่ตัวดีสองตัวดีไหม นี่ยีราฟสองตัวละกันอยู่คู่กันนะ เอาอูฐโอ้โห ท่านผู้ชมอูฐหนีไปแล้วนะท่านผู้ชมอูฐมันกระโดดข้ามได้ แม่ สงสัยต้องเพิ่ม เพิ่มความสูงของกรงอูฐซะมั้งนะไม่เป็นไร อันนี้เป็นอะไรดี ยีราฟแล้ว อันนี้อะไรเอ่ยม้าลาย อ่ะม้าลายก็ได้ ม้าลาย กี่ตัวสามตัวนะ โอ้ยม้าลายกระโดดม้าลายกระโดดไว้ โอ้โหนี่นะ โอ้โห เหลืออะไรครับสัตว์กิน กินพืชไอ้แรดนี่ต้องมีแรดด้วยโอเคเดี๋ยวขอต่อเติมอีกนิดนึงนะแรดแรดแรดหน่อย โอ้โหสัตว์ร้องกันละงมเลยนะ โอเค ปูด้วยดินหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดอ่า ขอต่อเติมอีก หน่อยนะฮะ แรดนะใส่แรดหน่อย โอ้โหสวนสัตว์ของเรา ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอะอะไรวะเนี่ย ร่มรื่นด้วยมีต้นไม้นะ ต้นไม้โตเร็วมากเลย ปลูกพืชโตเลยนะในโหมดสร้างสรรค์หรือว่าครีเอทีฟนะ แต่ถ้าอยากดูโหมดเอาชีวิตรอดของพี่อู๊ดนะฮะน้องๆไปดูอีกช่องหนึ่งจุ๊บทีวีนะ มีลิงก์อยู่ใต้ล่างเข้าไปดูได้ ว้าว เฮ้ย อันนี้ปลาฉลามขาว โอ้โห ฉลามขาวมาเฝ้าสังเกตการดูนะฮะ สัตว์อะไรตกลงไปในน้ำเสร็จฉลามขาวแน่ นะฮะ ลองดูได้ ลองดูได้ ฉลามขาวเหรอ อยู่ไหนเอ่ย ฉลามขาว เฮ้ย ปลาวาฬก็มี เฮ้ย ปลาวาฬมีไว้ นี่อะไรเอ่ย เมื่อกี้ อะไร ยีราฟอ่ะ ใช่ยีราฟไหม ที่เราโยนลงไป อ้าว เฮ้ย จมน้ำแล้วหายไปเลย โอ้ ไม่โผล่มาเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ฉลามขาวใช่ไหม เฮ้ย เสียงมันร้องอะที่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน นี่ ยีราฟ <laughs> เดี๋ยวดูซิว่า ฉลามจะเล่นงานไหม โอ้โห ฉลามขาวเล่นงานก่อนเลยนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห นู่น โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ อ๋อ ยีราฟตัวนี้ ตายไปแล้วนะ โดนปลาวาฬเล่นงานไปแล้ว นี่ ปลาวาฬเพชฌฆาต มาดูเราสร้างสวนสัตว์ด้วย โอเคปะ สร้างต่อไม่เสียเวลา ว้าว อ่ะ สองกรงนะ โอ้โห โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ กดไลค์ให้กำลังใจด้วย อยากดูเอาชีวิตรอดก็ไปดูอีกช่องหนึ่งนะ จุ๊บทีวี ตามลิงก์ข้างล่าง แต่ถ้าในโหมดสร้างสรรค์ก็ดูช่องนี้ได้เลยนะท่านผู้ชม อ่ะ เอาละ เรียบร้อย สัตว์ต่อไป นี่ไง แรดปลูกอะไรดีวะ แรดเอาโล่งๆพอเนาะ ตัวมันใหญ่ นี่ สองตัว คู่กันเลย ผัวกับเมีย <laughs> ตัวผู้ตัวเมีย โอเคนะ ตอนนี้ ท่านผู้ชมฮะ อูฐมันไม่อยู่นิ่งเลยนะ โอ้โห ต้องใส่ต้องเพิ่มความสูงของกรงนะ โอ้มันหนีไปแล้วนะ อูฐหนีไปแล้ว เดี๋ยวเสร็จฉลามแน่โน่น ปลาวาฬเพชฌฆาต รอกินแล้วนะ โอ้โห อย่าลงไปเชียวนะ พวกเจ้าเสร็จแน่ เอานะ โอ้ เหลืออะไรฮะ เหลืออะไร คาเมล เออ ไอ ไอ ไอนี่อะไรวะ เออ หมานี่หว่า หมานี่หว่า หมานี่หว่านะฮะ หมาไม่เอาแล้วนะท่านผู้ชม จัดการหมาก่อน นี่ดาบเพชรแล้วกัน นี่จัดการมาเลยไม่เอาม้าไม่เอานะ โอ้โห อ่ะเหลืออะไรนะ สัตว์กินพืชเหลืออะไร เฮ้ยลา ไฮยีน่าไม่ใช่ นี่นี่ตัวนี้ล่ะ เออนี่ไง วูดบีดเออที่ไปเป็นฝูงใหญ่ๆนี่ อันนี้ฝูงใหญ่ๆนะเอา ห้าตัวโอเค โอ้โหทำไมโอ้สวยไหมฮะท่านผู้ชมฮะสวนสัตว์ของพี่อู๊ดโอ้โห สุดยอดเลยเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า นี่สวนสัตว์ของพี่อู๊ดนะฮะเจ้าอูฐนี้ จัดการเลยไหม ออกมาข้างนอกเหรอนี่จัดการเลยด้วยดาบเพชร นี่สู้เหรอเอ็งไม่มีฟันจะสู้ได้ไงนี่ จัดการเลยนะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราไปเพิ่มความสูงของกรงอูฐหน่อยนะเพราะว่า เฮ้ย เฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดด เพิ่มความสูงหน่อยเนาะ ใช่ไหม เอาละ นี่เพิ่มความสูงหน่อย เพราะว่าอูฐมันหนีได้นะมันมันชอบหลุด เราก็เลยต้องเพิ่มความสูงของกรงหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้โห วางตำแหน่งยากมากเลยนะ นี่ เอาละ แค่นี้มันก็หนีไม่ได้เลยมั้ง นี่ อ่ะ ดูซิว่ามันจะออกได้ไหม อูฐฮะคาเมล ใช่ไหม คาเมลโอเค อูฐสองตัวโอเคนะเอาละ รับรองมันออกไม่ได้แล้วล่ะโอเคนี่ไงเฮ้ยหมูป่า หมูป่าออกเหรอเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ เฮ้ยอย่าบอกว่าหมูป่ากินเนื้อ ปล่อยมันหมูป่าตัวเดียวปล่อยมัน นะฮะโอเคหมูป่ามันกินฟักทองนะดูนะฮะถ้าเราทุบฟักทองปุ๊บมันจะกินเลย นี่เห็นไหมนี่หมูป่ากินฟักทองโอเคนี่เป็นสวนสัตว์กลางทะเลของพี่อูนะเดี๋ยวดูมุมสูงก่อนสวยไหม มุมไหนดีทำปกนะ นี่มุมนี้ก็ได้นะ มุมไหน ทำปกนะทำปก เอ้ยนี้ดีกว่าเห็นป้าย Ocean World ด้วยเห็นไหม นี่สวนสัตว์กลางทะเลนะท่านผู้ชม โอเคนะ อ่าอันนี้ก็เป็นโซนของสัตว์กิน กินพืชนะสัตว์กินพืช ต่อไปก็น่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อนะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราจะทำต่อแล้วอาจจะเปลี่ยนรูปแบบบ้างนะท่านผู้ชม มันจะได้แบบดูแล้วไม่จำเจนะ สำหรับวันนี้องค์ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะยังไงก็ช่วยกดไลค์กับพี่อู๊ดด้วย สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ